ปีนะครับ อาหารมงคลอย่างหนึ่งนะครับของ พี่น้องชาวลาวครับ ก็เมื่อกี้ผมมีอีกคลิปหนึ่งที่แนะนำการทำซ่ามาปีไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เห็นว่าหน้าตาที่เสร็จออกมาแล้วเป็นยังไงก็ผักโรยแล้วก็มี ใบไม้ ใบอะไร อันนี้อันนี้ใบอะไรนะ
ไปผัก
นี่ครับพี่พรคนทำ
ลาวลาวเขาเรียกว่าผักเลิศถ้าเป็นของพี่เขาเรียกว่าผักแข
อ๋อ ผักกิเลิศนะครับ ก็ นี่ครับเขาก็จะ เนี่ย ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูสักนิดนึงครับว่า หน้าตาของ ซ่ามาปี อย่างนี้จะอร่อยหรือเปล่าครับ จริงๆเขาเอามือหยิบเลยนะครับเขาข้าวเหนียวจิ้มเอาแต่ว่า ผมไม่ได้มีข้าวเหนียวชิมให้ดูครับนะครับ หน้าตาที่ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ชิมไปครับ อืม อร่อย อร่อยครับ ซ่ามาปีนะครับ งานแต่งให้กินลาบครับ ถ้างานมงคลงานบุญเนี่ยเขากินซ่ากันนะครับ